ที่ให้แบบ ของขวัญนะของขวัญนะเปล่าวะ กดติดตามสิเออ
โรนัลโด
ไปครับผมในจังหวะนี้ครับผม เลี้ยงไป
แล้ว
เป็นเกมเลี้ยงนะ
ปัดบอลออกไปได้
ถ้าเรายิงเลยเราก็เลี้ยงเราลากยิงเลยเจ๋ง โอ้โห
คริสเตียโนโรนัลโด
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดจริงว่ะโธ่
โรนัลโด
<laughs> ทำไมสุดยอดแล้วไม่อ่านไลน์
ผู้เล่นพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
ซิดาน
อ้าว เห็นนะ
โอกาสตรงนี้
บางทีก็ยิงชนคานนะบางทีก็ยิงไม่เข้าแฮม
คริสเตียโนโรนัลโด
ไปครับผมชักกระชากไปจังหวะนี้ ไม่ได้เลย
ผมว่าโหดอยู่นะ
โหอยู่ดื้อลูกลูกดื้ออยู่เอ้ยลูกดื้อมันเยอะมันโกงอ่ะ เห็นนะไม่ล้ำด้วย
เลี้ยงผ่าน
เอาล้ำเว้ย เขินเลย
แย่งบอลไปครองได้
พี่เล่นในคอมหรอ
ใช่ครับผมเล่นในคอม
มุกนี้ใช้ได้
เล่นในคอมครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
แต่ดูอะนะลากดื้อๆเนี่ยพี่ยิงเนี่ยลากม้วนตัวหนึ่งสองสามสี่ยิง
ไม่มีใครครองบอลแม้ว่าจะเสียเตะมุม
เอ้า กิจกรรมใหม่น่าเล่นนะ
เสียหายแน่
ที่อยากเล่นอยากให้สี่เกมกูแบนโอ้ยมันตีกาเตะเฉยเลยโรนโด ทำได้ทำได้รอบเดียวนะ
โอกาสเปิดบอล
เปิดก็ดี
คอมหรอครับหรือโน้ตบุ๊ก
โอกาสจะวางเข้า
รู้จักไหมปอประมุกอ่ะ
ส่งไปแล้ว
เนี่ยปอประมุกเนี่ย เอเป้ เขาแขวนสตั๊ดแล้วอ่ะ
เปเป้
รามอสโหดไหมอะ
ปีนี้โหดมาก เข้าทีหัวทิ่มอ่ะตัวเนี้ย
เซร์คิโอ รามอส
มีเขาเลยนะ
ขึ้นหน้า
ลามอสไอคอน
ไปเองอย่างหนัก
เข้าไปดิโธ่ อุ้ยเออพี่ชอบตั้งแต่อยู่เรอัลมาดริดแล้วอ่ะ